สวัสดีครับน้องๆวันนี้มาเจอพี่ลี่พี่เอกแล้วนะครับนี่เรามาเล่นของเล่นกันเลยว้าวนี่โอ้ย สับปะรดนี่เป็นไงน้องๆนี่วันนี้เรามา เคนผลไม้กันดีกว่า
มาตามพี่เอนะ pineapple
โอ้โหเป็นไง นี่คือสับปะรด ว้าว นี่สตรอเบอรี่ โอ้โหน้องๆเราจะมากินผลไม้กันนะครับวันนี้ โอ้เป็นไง
น้องๆมากินสตรอเบอรี่กับพี่เอกันสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่สตรอเบอรี่
นี่ ว้าวยังน้องกินสตรอเบอรี่ นี่ โอ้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 กินส้ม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 ว้าว นี่ไง
น้องๆก็ตามพี่เอนะ orange orange สีส้มอุ้ยไม่ใช่ส้ม
ส้มแล้วก็ตามด้วยชมพู่ นี่ นี่ชมพู่
น้องๆพูดตามพี่เอนะ rose apple
โอ้ไปแอปเปิลต่อดีกว่านี่แอปเปิลแน่เป็นไง นี่แอปเปิล โอ้โห นี่
ว้าวน้องๆพูดตามพี่เอนะ apple apple
ว้าว แอปเปิลนี่แอปเปิลโอ้แอปเปิลแล้วก็ต้องกินแตงโมนี่ มีแตงโมด้วยน้องๆกินแตงโมกับโอ้
น้องๆพูดตามพี่เอนะ watermelon
นี่โอ้โหโหโหแตงโมแตงโมว้าว แตงโมโอ้ยดูกวางตัวนี้นี่น่ารักมากเลยเนี่ยนี่เขาเรียกกวางอะไรเอ่ย โอ้ดูสินี่ ว้าว มีสองสีนะสีชมเอ้ยสีฟ้ากับสีชมพูนะครับนี่เป็นไง นี่กวาง โอ้ อีกัวน่าโอ้ นี่โอ้อยากกินผลไม้ครับอีกัวน่ามากินผลไม้แล้วดูสิ ว้าว นี่เอ้ยผีเสื้อ โอ้โห มีผีเสื้อด้วยน้อง นี่ โอเคพี่ลาไปก่อนนะทุกคนบ๊ายบาย